หลายๆคนนะครับผม inbox เข้าไปที่เพจ Indie Garden นะครับพร้อมถามว่าบ้านสวนพาเพลินใช้เทคนิคอะไรทำไมบอนโตไวนะครับผมแล้วก็เป็นพุ่มเป็นกอนะครับแตกหลอดดีนะครับวันนี้นะจะมาทบทวนอีกรอบนะครับผมก่อนจะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็สวัสดีนะครับผม FC ที่รักในบอนสีทุกคนนะครับผมวันนี้นะจะมาแชร์เทคนิคนะครับใครที่อยากให้บอนสีเป็นกอเป็นพุ่มเป็นทรงแบบนี้นะครับแล้วก็โตไวแตกหลอดเยอะนะครับผมแป๊บๆเผลอแป๊บเดียวก็ได้ย้ายกระถางอะไรประมาณนี้นะครับบ้านสวนพาเพลินนะครับก็ได้ใช้เทคนิคง่ายๆเลยนะครับไม่ยุ่งยากนะครับพวกปุ๋ยบำรุงสูตรดินต่างๆนานาที่เคยทำไว้นะครับวันนี้ก็เลยว่าจะมาทบทวนนะครับให้ FC ทุกคนดูนะครับว่าผมใช้บ่อยและใช้ประจำแบบไหนทำยังไงนะครับที่ได้บอนสีโตเร็วแล้วก็แข็งแรงมากนะครับต่อให้จับกระแทกขนาดไหนนะครับก็หักลำบากนะครับผมนี่นะครับอันนี้คือเบบีนะครับที่ค่อนข้างจะโตเร็วนะครับผมที่ผมบำรุงแล้วก็เลี้ยงนะครับพวกนี้ได้มีการสะกิดหัวออกมานะครับผมตอนนี้เขาโตละปะเดี๋ยวผมจะพาไปทำแล้วก็พาไปบำรุงพาไปปรุงดินนะครับผมสำหรับสูตรเบบีนะครับบอนเบบีที่โตช้าๆนะครับวันนี้พามาจับมือทำเลยนะครับปะเราไปเริ่มทำกันนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมจะต้องปรุงดินก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้จะย้ายกระถางอีเหนากับ กวักใบโพนะครับผมอันนี้นะครับเป็นใบมะขามนะครับกับใบก้ามปูหมักนะครับผมที่เป็นอินทรีย์สารแล้วก็อินทรีย์วัตถุนะครับผมนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนดินนะครับผมก็จะใช้เป็นดินขุยไผ่นะครับที่ผมใช้นะครับผมรู้สึกว่ามันโอเคนะครับผม ดีกว่าดินใบก้ามปูเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาใบก้ามปูมาผสมเลยผมก็เลยลองใช้สูตรนี้มาสักพักแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าบอนสีนะครับเขาตอบสนองได้ดีแล้วก็โตดีอีกต่างหากนะครับผมก็ใช้ปริมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะใช้ดินเยอะหน่อยนะครับก็เลยต้องปรุงเยอะเพราะว่าวันนี้มีย้าย2กระถางนะครับ กระถางแรกก็จะเป็น อีเหนากระถางที่2ก็จะเป็นกวักใบโพนะครับที่ ปลูกไปปลูกมานะครับเขารากเขาออกมานอกกระถางแล้วก็เลยต้องย้ายนะครับเนี่ยนะครับ นี่คือกระถางที่จะย้ายวันนี้นะครับดูลักษณะของเขาก็จะประมาณนี้นะครับที่จะสังเกตได้ว่าต้องย้ายกระถางแล้วนะเพราะว่ามันแน่นนะครับวันนี้ก็เลยตัดสินใจนะครับใช้กระถางใหญ่ไป1ใบเลยกระถางดินเผานะครับนี่แล้วก็ลองก้นกระถางด้วยกากมะพร้าวก่อนแล้วก็ใส่ดินลงไปสักครึ่งกระถางนะครับเพื่อที่จะนำร่องนะครับเพื่อไม่ให้บอนสีของเรานะครับตกใจกับดินใหม่นั่นเองนะครับส่วนดินเก่าที่มากับกระถางเราไม่ต้องไปล้างออกนะครับเราคว่ำลงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เอาไปใส่แบบนี้นะครับผมแล้วก็แค่เราต้องเติมดินลงไปนะครับให้เต็มเท่านั้นนะครับเขาก็จะปรับตัวได้ดีแล้วก็ฟื้นฟูได้เร็ว บอกนะครับ ถ้าดินเราดี ดินเราปรุงเรียบร้อย ปรุงสด ปรุงงาปรุงดีสมบูรณ์อ่ะ ผมบอกเลยว่าแป๊บๆนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันแต่ผมจะมาอัปเดตนะครับ เพราะว่าเขาแตกหลอดแตกกอได้ดีมากๆนะครับ ส่วนนี้เป็นกวักใบโพ ลักษณะที่ผมวางก็วางค่อนข้างแรงนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าบอนผมมันแข็งแรงมากนะครับนี่นะครับ ผมทำแบบ รีบหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะย้ายสองกระถางแล้วก็เหนื่อยด้วยนะครับผมเยอะอีกต่างหากนะครับ ก็นี่ย้ายเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เราจะพาไปปรุงปุ๋ยนะครับ วันนี้ปุ๋ยนะครับก็จะใช้แบบนี้นะครับ ส่วนผสมตามนี้เลยนะครับ วิธีปรุงก็ง่าย ๆนะครับ ก็ผสมส่วนผสมที่ผม เขียนไว้บอกไว้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนผสมพวกนี้ช่วยไปกระตุ้นนะครับ ให้พวกบอนสีแตกหลอดได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบบีเล็กๆเนี่ยเขาโตดีโตเร็วอีกต่างหากนะครับ ลองไปหามาทำตามผมได้เลยนะครับผม ก็นะครับหลังจากเราผสมเสร็จเราต้องคนทุกอย่างนะครับ อย่างเช่นกะปิเนี่ยเราต้องละลายน้ำอย่างดีเลยนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราก็นำตักไปรดราดนะครับ ผมแนะนำอะไรอย่างหนึ่งให้นะเพื่อนๆ โดยเฉพาะบอนสีที่เขาย้ายลงกระถางใหม่เนี่ย ถ้าอยากให้แตกหลอดเร็วรากเดินเร็วนะครับ ใช้สูตรนี้เข้าไปผมบอกเลยนะว่าสุดยอดมากนะครับผมอันนี้นะใครที่ติดตามผมมาก็จะรู้นะครับว่าจากบอนเล็กๆนะครับสวนเล็กๆ ตอนนี้ก็แทบจะไม่มีที่ไว้แล้วนะก็เพราะว่าผมใช้สูตรบำรุงพวกนี้นะครับผมสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับสูตรอื่นๆนะครับผมเนี่ยเรานำมารดราดกับพวกเบบีต่างๆ นานาเนี่ยเขาได้ ถ้าเขาแบบได้สารอาหารกระตุ้นดีๆนะครับรากเขาเดินดีเนี่ยเขาโตเร็วมากๆนะครับ ดูนางใหม่ที่อยู่ก้นขันน่ะ ตอนนี้จะล้นออกมาจากนอกตู้แล้วก็คิดหนักอยู่นะ ถ้าเราย้ายออกมาจากนอกตู้มันจะเป็นยังไงนะนะครับผมก็นะครับเรานำไปรดราดแบบนี้นะครับ สัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับผมหรือจะใช้กับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับสูตรอื่นของผมก็ได้นะครับ อยากให้บอนสีสวยๆแบบผมอย่างเงี้ยเลี้ยงยังไงเลี้ยงไม่ยากนะครับ พวกสูตรเทคนิคต่างๆเนี่ยผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ฝากเอ็นดูช่องบ้านสวนพาเพลินด้วยนะครับผมที่เลี้ยงบอนสีจากความรู้เป็นศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็ลองผิดลองถูกมาจนบอนงามมากแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อยากให้บอนสีสวยๆงามๆอย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผมรับรองว่าได้ประโยชน์กับคนเลี้ยงบอนสีแล้วก็ FC ที่รักในบอนสีทุกคนนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย